สวัสดีค่ะทุกคน ผมก็ก็ขอ Bunny Grow นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม
เลิกบักได้ไหม
Roblox ใน map Huggy Playtime กันนั่นเอง
เย้
โอ้โห หวานอย่าจัดการเรานะ อย่าคิดเชียว อย่าอย่าคิด
อืม
อย่าทำมางั้น
ยังไม่ ยัง
แม่ขอดูทีวีกันนะ
เอามันขอดูทีวีอ่ะ
เออฮะ
ดูนะว่าในนี้อยู่ไหน
โอ้เริ่มเร็ว เริ่ม ฉันต้องการเริ่มจะ
ฉันด้วยฉันด้วย
เริ่ม เดี๋ยว นี่ ห้องนี้มีอะไรไหม
ขึ้นมาไปช้าเลย
โอ้โห ไม่มีเลย
มานี่หนูที่ยังไม่ได้ถือกุญแจ
เจด้วยเจไม่ได้ถือกุญแจ ก็คืออย่าตีใครเลยอะ เพื่อนเพื่อนวูบ เขาว่าไม่เพื่อนวูบอะเขาว่าจากการเพื่อนที่วูบไปใช่ไหมนี่เจ๊กระโดดอยู่
อ๋อนี่หนูมานี่หนูที่อยู่
เจ๊กระโดด
แล้วก็โดด
เดี๋ยวก่อนนะค้อนอยู่ไหน หวานนะเจ๊ มันเกิดอะไรขึ้น เรามันสายเกินไปเหรอ เพื่อน เพื่อนทั้งหลาย มันเกิดอะไรขึ้น มันมีกี่คนเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เต็มได้เก้าคน เบื่อ อะ อะเด เซิร์ฟเวอร์เต็มเมื่อวาน เข้ามา
อ๋อยังมียังมีอีกหลายคนนิดนึง
เจ๊รู้สึกกลัวทำไมมาแอบกับเจ๊มันมีคนนอนเต็มไปตรงหน้าเรา พวกเขาอาจจะไม่รอด มันเยอะกว่าห้านะ มันเยอะกว่าห้าคนนะ เพราะตอนนั้นที่เรากดจอยเซิร์ฟเวอร์มันมีแค่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่
เจ๊เจอเจ๊สีขาว
ห้าหก what
เจ๊
เยี่ยมไปเลย
มา
ทางนี้ทางนี้ อ่ะ Huggy มา ตีฉันเลย
ไม่
โอเค เกมจะได้จบก่อนไง แล้วเราจะได้เริ่มเล่นใหม่
เอาตีเห็น
เนี่ยมันเหลือแค่น้องไม่กับน้องหวานอะ เฮ้ยก็ใครเนี่ย นี่ซ่อนแอบกันหรือ อ๋อ อยู่ในท่อ เจ๊ว่าต้องรอให้เวลาหมดอะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดู shop custom character นะ ปับ แน่ ทุกอย่างเหมือนในเกมเท่ๆ
เอาอย่างนี้
และเราต้องใช้เงินนะจ๊ะ อย่าลืม อย่าลืม นะจ๊ะ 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 เอ้ยต้องรอให้เวลาหมดอีกแล้วเนี่ย เหลือตั้งหนึ่งนาที
หนูยัง
เฮ้ย
หนูยังไม่อุ้มหนูแต่ไม่ยอมอุ้ม
อืม มันเหลืออีกตั้งหนึ่งนาทีนะเธอ
ไม่เอา
เอ๊ะ Huggy เห็นนายนะ โอเคไม่แหละ
เมื่อกี้บอกว่าเห็นแต่ไม่เห็น
เจ๊ไปถึงอีกคนหนึ่งอะ
เหรอ
ประตูสีแดงเปิดยัง ยัง น้องใหม่ต้องมาหากุญแจสีแดงก่อน
ดู
<laughs> เฮ้ย น้องใหม่หยุดหยุด น้องใหม่เอา Huggy จัดการเลย
ไปเลย
อีกคนหนึ่งเขาไม่รอดแหละ
ลาก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มใหม่นะน้องใหม่เดิน
ฮักกี้ไหนฮักกี้ไหน
Huggy อยู่ที่เกิด ที่เกิดของเราอะ
ที่เกิดของเรา
ลองหาดูแต่ห้องอะ ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่
อ๋อ โอเค น้องใหม่เดินไปหา Huggy เลย <laughs> มันเหยียบเพื่อน น้องใหม่ไปหาเพื่อนเลย ไป เกมจะได้จบแปดเจ็ดเร็ว
โอ้
ยืนตรงอากดเล่น
อยู่ห้องเดียวกับหมา
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เจนเจทำ
No God please no no
ไม่วางกระเป๋าตัว
นี่ทำไมไม่ระหว่างคำแหละ
อะไร
No <laughs> เจ๊ไม่อยากจะตาย เจ๊ไม่อยากจะตาย
เจ๊เพิ่งรอดมันมา
อะไรนะไม่ใช่เจ๊ เจ๊ไม่ได้อยู่กับน้องใหม่เลยซ้ำ คนหายโอเบคอน
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยตอนนี้อยู่
แล้วก็รอ
ใครถือกุญแจน้ำเงินเนี่ย
ห้องนี้
เจ๊เจ๊เจ๊สีแดงเจ๊
โอเคเยี่ยมเลย
ไปใหม่ใหม่
อยู่
เจ็บกุญแจขาวแล้ว
อยู่ตรง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ตรงนี้
น้องหวานสวัสดี น้องใหม่ไปเปิดคุณที่กุญแจแดงเร็ว
เจ๊ หนูจะไปเปิด เออ Huggy มันเกิดเหตุ
ว้า โดนแน่เลย
น้องหวาน น้องหวานมาหาเจ๊ทำไม
ยายยายยาย ไอ้ยายยายโอ้สวยแล้วทางนี้ตัดอ่า
หวานไปทางที่มันตันทำไม
ว้า
โดนเหรอ
ว่าแล้วว่า ว่าข้าวหวานต้องทำอย่างนั้นอะทุบซะ
เจ๊เวลาเกมมันก็จะไปถึงแล้ว
น้องไม่ เจ๊มายืนรอหน้าประตูแดงแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้อยู่นี่เจ๊
เนี่ยใหม่
เจ๊อยู่นี่
เจ๊คงไม่มีหวังอะไรอีกต่อไป สงสัยต้องไปหยิบกุญแจเอง
เจ๊มีวงจรปิดอยู่นี่
ถามจริงดิ
นี่นี่นี่
เหลือกี่คนหนึ่งสอง
มันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
สองคน ไม่ใช่หนึ่งคน
นั่นก็คือเจ๊ ไม่เห็นเจ้มันไม่เห็นเจ้มันไม่เห็นเจ้มันไม่เห็นเจ้ มันไม่เห็นเจ้มันไม่เห็นเจ้มันไม่เห็นเจ้ โอเคมันเห็นเจ้มันเห็นเจ้มันเห็นเจ้ เจ้จะไม่ยอมตาย
หรอ
เจ้จะไม่ยอม
โอเค
หักมุมปุ้มไม่ ไม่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 แสงมันจ้าขึ้น เอ๊ะ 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 ไม่เป็นไร
เจ๊อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ไปได้ เหยียบอะฮะ
จะไม่เป็นไร
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฮะ
เออเดี๋ยวเพื่อนฉันอยู่นี่นะ
เพื่อนมองไม่เห็นอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาเพื่อนบายบาย เพื่อนบายบายเพื่อนบายบาย
ฮัลโหล
เพื่อนบาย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 นะ บายบายนะ ไม่ใช่เพื่อนมองจะนี่
มันจัดการเจไม่ได้ มันจัดการเจไม่ได้
มาโอ๊ยไปแล้ว
มันจัดการเจไม่ได้
ลอยตัวลอยคลิป
มันจัดการเจไม่ได้
อืม
<laughs> ยั่วยวนยั่วยวน ยั่วยวน ยั่วยวน
นี่นั่นแหละ
ยั่วยวน ยั่วยวนให้มันมา ยั่วยวนยั่วยวน
ผมเรากดแต่งตัวกดตรงไหน
ฮัลโหลฮัลโหลมาสิมาสิ เอาจริงก็มาสิเอาจริงก็มาสิ <laughs> ได้จะเหยียบกับดักทั้งหมดให้หาย อ๋อมันได้ยินเสียง อุ๊ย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 ใครมาไม่ทันงานปาร์ตี้นะ อุ๊ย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 ไม่เอาแล้วเหรอ โอเคเอาให้โดดเยอะๆไปเลย จัดการให้หมดไป โอ้ยเกะกะเขา ของเกะกะ นี่ไหนอย่าไปหายไปไหนๆก็เอามาตะแหละ ขนาดเมื่อกี้ Huggy ยังเหยียบเหยียบโดนเจ้เลยนะเจ้ยังไม่เป็นไร
อ่ายังไม่
เนี่ยขนาดกับดักตอนนี้ทำอะไรเจ้ไม่ได้แล้วดูสิ เหยียบเยอะจนไม่เป็นไร
ไป โอเค
ไม่เห็นเป็นไรเลย เนี่ย Huggy มันทำอะไรเจ้ไม่ได้
gamer อยู่ ที่หู gamer อยู่นะ
เนี่ยดูสิ Huggy มันทะลุ
เจ๊หู gamer
ถ้าเกิดกดปุ่มเนี่ย
ใช่ไหม เจ๊ดิ
ไม่รีบออกด่วน อ่ะทุกคนงั้นสับขีตั้ง
ก่อนตัวนอไปก่อนไม่ได้เลยเลยจิ้มอยากรู้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
พี่ลาลาจ้า
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดี